FSG คุยซื้อบอร์กโดทีมลูกลิเวอร์พูลได้อะไรจากดีลนี้ ผีตกลงค่าตัวโยโร่ทำไมหงส์ยังนิ่ง สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบ กรกฎาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้เรื่องราวของโยโร่ก็เดือดนะครับ แมนยูไนเต็ดไปตกลงค่าตัวกับทางลีลนะ แต่นักเตะยังไม่ได้ตอบตกลงนะฮะ แต่คำถามคือทำไมลิเวอร์พูลถึงนิ่ง เดี๋ยววันนี้จะมีคำตอบมาฝากกันลองมาพูดคุยกันหน่อย แล้วก็เรื่องราวของ FSG ซื้อบอร์กโดเจาะแบบละเอียดเลยครับ เอาแบบละเอียดที่สุดเลยนะ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smartmatt สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smartmatt ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smartmatt หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขา ต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยครับ มาครับ ก็เริ่มต้นข่าวในวันนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ทีมชาติเมื่อคืนนี้มีทั้งศึกยูโรแล้วก็ตอนเช้าครับ มีศึกโคปาอเมริการอบรองชนะเลิศนะครับ เตะกันไปฝั่งละคู่นะฮะ ฝั่งยูโรเนี่ยเมื่อคืนนี้ตีสองโอ้โหดึกมาก ผมก็ได้ดูไปครึ่งเดียวแล้วก็หลับนะครับ สเปนนะครับเอาชนะฝรั่งเศสได้สองต่อหนึ่งนะฮะ ก็ทำให้โกนาเต้ฮะที่ทัวร์นาเมนต์นี้ นั่งตบยุงฮะ ดูภาพนี้ให้ดีนะ เราจะเห็นสายตาของโกนาเต้มองไปที่ยามาลเมื่อคืนนี้ที่ทำสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ยิงในศึกยูโรอายุ สิบหก ปีกว่าๆกับเกือบ สิบเจ็ด ปีนะฮะ อ่ะทำได้เพียงแค่มองเพื่อนจากซุ้มมานั่งสำรองเพราะว่าโดนดองยาวนั่นเองนะฮะ ก็ตกรอบไปตามระเบียบนะครับฝรั่งเศสทำให้ครับสเปนตอนนี้เข้าชิงเป็นทีมแรกไปรอแล้ว รอดูว่าจะเจอกับเนเธอร์แลนด์หรืออังกฤษที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้ หลายคนถามเข้ามาว่าเอแล้ว <laughs> ยามาลเนี่ยชื่นชอบจริงๆเลยนะลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ตัวบ้างไหมหรืออยู่กับทีมอะไรคือบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะ เป็นเด็กปั้นบาซ่าที่แจ้งเกิดมาปีที่แล้วขึ้นมา แล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่คือเก่งจัดเก่งเกินเด็กสิบหกอ่ะ หลายคนลืมนึกว่าไอ้นี่แม่งสิบหกอ่ะแต่เล่นได้ขนาดนี้นะฮะ แบบน่าจะได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ยูโรด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งคำถามก็คือเขาเพิ่งต่อสัญญาไปผมตอบแบบนี้ฮะเขาเพิ่งต่อสัญญากับบาซ่าไปและทำธรรมเนียมนะบาซ่าเวลาต่อสัญญานักเตะ มักจะใส่ค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่ หนึ่งพัน ล้านยูโรนั่นแปลว่าถ้าคุณจะไปฉีกสัญญาโดยที่นักเตะไม่อยากย้ายหรือบาซ่าไม่อยากขาย คุณต้องจ่าย หนึ่งพัน ล้านยูโรครับถึงคุณจะฉีกสัญญาบาซ่าได้แต่ ถ้าเกิดกรณีที่สมมุตินักเตะอยากย้าย บาซ่าอยากขายสามารถขายในราคาที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาได้ก็คือจะมาสู่ราคาปกติได้แต่ต่อให้เป็นราคาปกติผมว่ายามาลก็ไม่ต่ำกว่าร้อยล้านอยู่แล้ว แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามบาซ่านี่คือเพชรเม็ดงามที่สุดของบาซ่าในตอนนี้เขาไม่ขายหรอกครับอันนี้แจ้งแฟนบอลลิเวอร์พูลไว้เลยนะฮะ ว่าอย่าไปหวังอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเขาคือเพชรเม็ดงามนะใช้คำนี้นะครับส่วนคนนี้เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วก็อีกหลายๆทีมครับคือแดนนี่ดานี่โอโม่นะเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆ ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ฟอร์มดีในศึก ยูโรรอบนี้เลยนะครับ ยิงแอสซิสต์เกมแอลเบเนียยิงเกมจอร์เจียลูกหนึ่งแล้วก็เกมกับเยอรมันยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วก็เกมกับฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้ยิงอีกหนึ่งลูกด้วย ผมว่าคนนี้ก็น่าจับตาว่าซัมเมอร์จะย้ายไปไหนคนนี้ย้ายง่ายกว่ายาเมา อ่ากว่า ลามินยาเมาด้วยซ้ำนะเพราะอะไรครับเพราะว่าดานิโอโมค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หกสิบล้านยูโรเนี่ยมันมีค่าฉีกที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่มันต่ำหกสิบล้านยูโรอยู่ใน range ที่ผมว่าบรรดาทีมในยุโรปทุกทีมสามารถพอที่จะจับต้องได้ทีมใหญ่ๆนะฮะ ส่วนอาร์เจนตินาครับในศึกโคปาอเมริกาเมื่อเช้านี้ครับชนะแคนาดาสองต่อศูนย์นะครับฮูเลียนอัลวาเรสยิงกับลีโอเนลเมสซี่ยิงนะครับแล้วก็แม็คคาลิสเตอร์เป็นตัวจริงด้วยแล้วก็โดนเปลี่ยนออกในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าหนึ่งนักเตะหงเนี่ยเข้าชิงแล้วหนึ่งและอีกอีกคู่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นโคลอมเบียเจอกับอุรุกวัยนั่นแปลว่านัดชิง นักเตะหงเจอกันแน่นอนครับสำหรับโคปาอเมริกานะฮะมาดูโปรแกรมกันหน่อยค่ำคืนนี้นะครับ เนเธอร์แลนด์เจออังกฤษนะถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี นะฮะ ทู พรีเมียร์ลีก สาม ส่วนตอนเช้าครับก็อุรุกวัยเจอโคลอมเบียก็เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะชิงกับใครภายในเช้าวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งส่วนเกี่ยวกับทีมเราครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยฮะ ข้ามมาอยู่ที่ ทีมเรากันบ้างนะครับวาตารุเอนโดกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับล่าสุดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ confirm ว่าสองคนนี้ครับจะมาร่วมแคมป์ pre-season จะมาร่วม pre-season วันแรกเนี่ยก็คือวันพุธ Wednesday นะฮะ วันพุธก็คือวันนี้นี่แหละนะเอนโดกับซาร่าจะมารายงานตัวฝึกซ้อมร่วมกับน้องๆนะฮะ ก็ตามคาดเลยว่าในสัปดาห์นี้เขาทั้งคู่จะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมครับ อืม ก็เดี๋ยวคืนนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราอาจจะได้เห็นภาพทั้งคู่ ใส่เสื้อซ้อมเราอาจจะได้เห็นละเออโมซาร่ากลับมาในเวอร์ชันหัวโล้นด้วยนะฮะ นี่แล้วก็มีคนเขาถ่ายไว้นะ ซาร่าเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนอยู่ที่ ประเทศอะไรนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ เหมือนจะอยู่ที่ประเทศกรีซมั้งนะฮะแกชอบไปพักร้อนกรีซนะมีเมื่อซัมเมอร์สองซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยก็เคยไปพักร้อนที่กรีซนะครับกรีซเป็นเมืองสวยนะแล้วก็มีทะเลด้วยนี่แกแบบ แกเดินผ่านนะโอ้โหคนมองกันนี่มีคนหันมาเหลียวมองนะแกบอกว่า ลุคแกตอนนี้คือแบบ skinhead มีเคราแบบเท่ๆเลยนะฮะโมซาร่านะ แล้วก็แต่งตัวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นด้วยแบบแฟชั่นด้วยนะฮะเออ ก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่โผล่ไปเมื่อวันสองวันที่แล้วแต่เชื่อว่าตอนนี้ต้องเตรียมตัวเดินทางอาจจะกำลังเดินทางกลับมาที่ลิเวอร์พูลก็ได้เพราะว่าเขาต้องรายงานตัวฝึกซ้อมวันนี้ที่เขาลงโปรแกรมว่าจะมากันนะครับทั้งเอนโดแล้วก็ซาร่านะฮะ ส่วน มีผู้เล่นอยู่ สองสาม คนเหมือนกันที่ยังไม่ได้มา pre-season กับทีมที่เป็นดาวรุ่งทั้งๆที่ไอ้สองคนนี้ หรือสามคนนี้ควรจะต้องมาแต่มันเป็นเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง คือคนนี้เราไม่ได้สังเกตเนาะยังไม่ได้มารายงานตัวฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลครับบ๊อบบี้คลาร์กครับ สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อตอนปลายซีซั่นมีอาการบาดเจ็บ ปลายซีซั่นที่จะจบไปที่จบไปเนี่ย ทำให้จนถึงตอนนี้อาจจะยังไม่หายเจ็บอาจจะยังเจ็บนิดๆก็ได้ซึ่งเรายังไม่เห็นในการฝึกซ้อมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ว่าดาวรุ่งจะมาซ้อมกันเพียบเลยแต่เรายังไม่เห็นบ๊อบบี้คลาร์กนั่นแปลว่าเขาอาจจะยังไม่หายเจ็บก็ได้ ท่ามกลางกระแสข่าวที่มีทีมอย่างซาลบวกนอริทและอีกหลายทีมที่อยากจะยืมตัว ตรงเนี้ยแหมอาจจะทำให้ยังไงอ่ะเขายังไม่มาซ้อมอ่ะต้องรอดูก่อนว่ามันจะเป็นการไปบล็อกการย้ายทีมของเขาหรือเปล่าเมื่อเขายังแบบร่างกายไม่พร้อมที่จะย้ายทีมได้แบบย้ายไปยืมตัวได้นะลิเวอร์พูลพร้อมมอบสัญญาใหม่ให้อยู่แล้วแต่เรื่องการย้ายยืมตัวเนี่ยถ้าร่างกายยังไม่สมบูรณ์อ่ะตรงนี้ต้องรอดูก่อนครับ นะ ส่วนยาคุบโอเซนสกี้นะฮะผู้รักษาประตูนะครับ อีกคนหนึ่งคนนี้ก็ยังไม่มารายงานตัวฝึกซ้อมนะครับ อืมก็ต้องรอดูว่าจะมาไหมยาคุบโอซินสกี้ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะฮะแต่สองคนที่สื่อยืนยันเลยว่าหั่นออกจากนี่แล้วก็คือมีบิลลี่คูเมติโอนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าหั่นอันนี้เป็นการหั่นชื่อไปเลยไม่ต้องมาฝึกซ้อม pre-season เลยรวมไปถึงลีสวิลเลียมด้วยนั่นแปลว่าให้ทั้งสองคนไปหาทีมใหม่ได้เลยอันนี้ก็คืออาจจะแบบไม่อยู่ในแผนจริงๆนะครับทั้งบิลลี่คูเมติโอแล้วก็ลีสวิลเลียมสรุปแบบนี้แล้วกันส่วนนัทฟิลิปเราอย่างที่เราเห็นยังอยู่ในการฝึกซ้อมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในแคมป์ฝึกซ้อมนะ ยังต้องรอไปก่อนคืออย่างที่เราทราบกันว่ามีแทบซอนสปอร์ยื่นมาสี่ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลตั้งไว้แปดแต่ว่าเดวิดลินส์บอกว่าจริงๆสามารถเจรจาต่อรองได้จริงๆ สี่ถึงหก อาจจะพอเจรจาต่อรองได้ก็คือถ้าแท็บซอนสปอร์ยื่นมาเพิ่มอีกนิดนึง ลิเวอร์พูลอาจจะตอบรับก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแนทฟิลิปจะขอเลือก ทีมที่เหมาะกับเขาที่สุดมีเบอร์ลี่อีกทีมหนึ่งที่สนใจเขาเหมือนกันแต่ว่าแนทฟิลิป จะไม่เร่งรีบตัวเองในการสรุปว่าจะไปไหนอ่ะตอนนี้ก็ซ้อมอยู่กับลิเวอร์พูลไปก่อนเพราะว่าเขาก็จะต้องเป็นขุมกำลังหลักครับบอกเพื่อนๆแบบนี้ ในช่วง pre-season เนี่ยโกนาเต้ก็ต้องไปพักร้อนอ่ะเดี๋ยวหลังจากจบศึกยูโรนะโกเมสก็ไปพักร้อนฟันไดก็ไปพักร้อน ยังกลับมาช่วยทีมไม่ได้เนี่ย มันก็จะเหลือแค่ใครฮะลองนึกชื่อกัน เหลือควานซ่า เหลือเซฟฟันเดนเบิร์กเหลือแนทฟิลิปแล้วก็จะเหลือดาวรุ่งอีกคนหนึ่งอัลมาโรนะฮะ อ่าอัลมาโรซึ่งอัลมาโรเนี่ยก็เป็นแค่ดาวรุ่งคือจะสี่คนนี้จะต้องประคองไปก่อนในช่วง pre-season อืมให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะครับ นะก็ว่ากันไปนะแต่สุดท้ายผมว่าเขาจะต้องได้ย้ายละค่าตัวตอนนี้มันโหลดต่ำลงมาเหลือ สี่ถึงแปด ล้านเนี่ยหกล้านก็จบได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในจุดนี้นะครับส่วนมากันที่เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างกับ เลนี่โยโรที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลเราด้วยเมื่อวานนี้มันมีข่าวหลุดออกมาจากสายข่าวใน ฝรั่งเศสนะครับนักข่าวที่ชื่อว่านาบิล เยริสนะครับเป็นสายข่าวฝรั่งเศสของสื่ออย่างฟรองฟุตบอลนะฮะ เขารายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยตกลงค่าตัวกับลีลได้ตกลงค่าตัวเลนี่โยโรกับทางลีลได้แล้วที่ห้าสิบล้านยูโรบวกกับออปชั่นอีกก้อนหนึ่ง อ่ะ ทีเนี้ยในเวลาต่อมาโรมาโน่ก็ออกมา confirm ครับนี่ตามที่เห็นในภาพนี้โรมาโน่ confirm ว่าเป็นเรื่องจริงแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอห้าสิบล้านยูโรบวกออปชั่นไปให้กับลีลแล้วแล้วก็ลีลตกตอบตกลงข้อเสนอห้าสิบล้านยูโรเรียบร้อยแล้ว แต่เนี่ยให้ดูท่อนนี้ครับท่อนนี้ผมว่าสำคัญ เขาบอกว่า ลิว in sitting with Yoro ลิวกับโยโร่เนี่ย เบื้องต้นรับข้อเสนอของแมนยูมาก่อน รับมาในฐานะ best proposal on their table รับมาในฐานะที่เป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดบนโต๊ะ อ่าลิวกับโยโร่อะรับข้อเสนอมาก่อน แต่ยังไม่เลือกนะ ยังไม่แบบว่าเออกูไปไปแมนยูแล้วยัง เพราะโยโร่ยังคงมองมาดริดเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งและยังคงเฝ้ารอมาดริดเหมือนเดิม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรนี่โยโร ทีนี้โรมาโนรายงานเพิ่มตัวเพิ่มเติมด้วยครับว่าอย่างไรก็ตามมาดริดก็ไม่หวั่นครับมาดริดรู้ว่าตอนนี้แมนยูยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วลีวรับข้อเสนอแล้ว แต่มาดริดไม่หวั่นเลย มาดริดมองว่าพวกเขานิ่งพวกเขาเฉยเพราะว่านักเตะอยากย้ายมาหาเรานักเตะไม่ได้อยากย้ายไปแมนยูสบาย นะมาดริดไม่คิดที่จะเพิ่มข้อเสนอเข้ามามาดริดยื่นไม่เกินสี่สิบล้านยูโร นะ สี่สิบล้านยูโรแต่แมนยูยื่นไปแล้วห้าสิบล้านยูโร อ่ะ แต่มาดริดบอกว่าไม่เราจะทำแบบเดียวกับที่เราเคยคว้ากามาวิงก้าไปเดี๋ยวลีวมันก็ยอมลดราคามาเองอันนี้คือแท็กติกของของมาดริดนะเชื่อว่าเดี๋ยวลีว พอสุดท้ายนักเตะก็ยืนยันไม่ไปแมนยูอะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนักเตะยังยืนยันว่าไปมาดริดทีมเดียวเงี้ย เดี๋ยวลีวจะต้อง กดดันตัวเองและยอมลดราคาลงมาเหลือที่สี่สิบล้านยูโร อารมณ์แบบนั้น แล้วก็หรือถ้าเกิดว่าสุดท้ายลีวไม่ปล่อยจริงๆแล้วถ้านักเตะก็ไม่ย้ายไปแมนยูด้วยนักเตะก็รออ่ะก็อยู่จนจบสัญญาหนึ่งปีแล้วก็ก็รอเซ็นฟรีปีหน้าก็ได้ เหมือนกับเชื่อว่าแท็กติกเนี้ยมาดริดเชื่อว่าจะสามารถกดดันลีวได้ นะครับเอ่ออีกอันนึงที่อยากเสริมก็คือมาดริดเอาแน่คือหลายคนบอกว่ามาดริดไม่เอาหรอกมั้งแค่แบบหมาหยอกไก่แต่ว่า ดาบิดอาราบาล่าสุดมีการตรวจเพิ่มว่าเจ็บ เอ ซี แอล เพิ่มแล้วก็อาจจะต้องพักจนถึงประมาณ ไม่ต่ำกว่าต้นปี สองพันยี่สิบห้า นั่นแปลว่าตอนนี้เขาเหลือแค่ลูดิเกอร์มิลิเตานะ ที่เล่นเป็นเซนเตอร์อาชีพไม่นับรวมดาวรุ่งอ่ะเขาต้องซื้อเพิ่มอยู่แล้ว ดังนั้นมาดริดผมว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดเขาอาจจะมีเพิ่ม ผมเห็นข่าวในสเปนนะเขาบอกว่าอาจจะเป็นสี่สิบล้านยูโรบวกกับออปชั่นอีกก้อนหนึ่งอะไรแบบนี้เพื่อให้ทาง ลีวพอใจก็ได้ นะฮะ อ่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ แต่ถามว่าโยโร่แกจะมีโอกาสเปลี่ยนพลิกไหมแบบย้ายไปทีมอื่นที่ไม่ใช่มาดริดผมว่ายังมีนะดูอันนี้ฮะคือมันมี account ปลอมครับดูนะมันมี account ปลอมที่สร้างขึ้นมาชื่อเลนี่โยโร่เหมือนกันแต่เป็น account ปลอมเขาบอกว่า I don't want you Man United let me alone ฉันไม่ชอบคุณแมนยูออกไป อย่ามาอย่ามายุ่งกับฉันปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวอารมณ์ประมาณนั้นซึ่ง account เลนี่โยโร่ตัวจริงครับ อันนี้คือเลนี่โยโร่ตัวจริงมาโพสต์ว่าอันนั้นคือ fake account อ่าอันนั้นคือ fake account เป็นพวกแบบ account โรคจิตที่ทำแบบนี้อะไรแบบนี้เออคือคือเหมือนกับพูดประมาณนั้นนะนะอ่า มันเป็นพวกโรคจิตที่ส่งสัญญาณในบัญชีนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็คือ บอกว่าไม่จริง แต่โยโรก็ไม่ได้บอกว่าว่าจะไปแมนยูนะ แต่แค่ว่าไอ้ผมผมไม่ได้พิมพ์ account เนี้ย account เนี้ยใครสร้างมาก็ไม่รู้แต่ของผมอะผมไม่ได้พิมพ์แบบนั้น แต่โยโรก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เชิงว่าตอบตกลงแมนยูหรอกแต่คือยังรอมาดริดอะไร คำถามก็คือแล้วทำไมลิเวอร์พูลไม่ยื่นไปบ้างอะ เฮ้ยแมนยูเขาขยับแล้วนะ ไหนบอกว่าลิเวอร์พูลจริงจังกับดีลนี้ไง มองดีลนี้เป็นดีล opportunity ไง มองเป็นดีลที่ควรฉกฉวย มองเป็นดีลที่เป็นโอกาสอันดีในการคว้าดาวรุ่งพรสวรรค์สูง อย่างเงี้ย โยโร่อย่างเงี้ย ทำไมไม่ไม่ยื่นไปบ้างล่ะ คือมันมีเหตุผลแบบนี้ครับ ที โอ Squire ครับของ Liverpool Echo สายข่าวหงส์นะครับ บอกว่า อืมลิเวอร์พูลเนี่ยติดตามดีลโยโร่อยู่แน่ๆ เพราะมันเป็นดีลที่ลิเวอร์พูลเล็งอยู่จริงๆ แล้วก็ติดคุยกับเอเย่นของฝั่งนู้นอยู่จริงๆเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยรู้ดีว่าแมนยูน่าจะยื่นไปแล้ว ยังไงก็รู้ว่ายื่นไปแล้ว สี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือว่า ห้าสิบ ล้านยูโรอย่างที่เราทราบกันนะครับลิวตอบตกลงแล้วก็จริง แต่ลิเวอร์พูลเชื่อว่า ขอดูรอดูสถานการณ์ก่อน เพราะท้ายที่สุดเชื่อว่านักเตะมันจะยังไงมันก็รอมาดริดแล้วมันเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะต้องตกลงกับมาดริดได้ แบบมาดริดจะต้องตกลงกับลิวได้ในท้ายที่สุดอะแต่ถ้านักเตะเปิดโอกาสในการย้ายไปทีมอื่นจริงๆ เขาเชื่อว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะเข้าไปแย่งแน่ ดังคำของริชาร์ดทิวส์ผอ.กีฬาของเราที่บอกไว้ว่า ลิเวอร์พูลมีการเล็งดีลในซัมเมอร์นี้เป็น opportunity transfers นะครับหรือดีลที่ฉกฉวยในตลาดซื้อขายได้ นะครับอ่ะก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับนะมาดูเรื่องราวของบอกโดกันหน่อยครับ เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆบ้านเรามันเริ่มมีข่าวหลุดออกมาก่อนนะ เริ่มมาหลุดออกมาทีละเจ้าทีละเจ้า ตั้งแต่สื่อไม่น่าเชื่อถือจนไปถึงสื่อที่น่าเชื่อถือ พวกนักข่าวสายหงส์พอจอยเจมส์เพียสเดวิดออนสตีนต่างๆนานามาตรงกัน แล้วก็มากระทั่ง แถลงด้วย แถลงจากทางบอกโดเลยครับนะ ก็คือแถลงเลยว่าตอนนี้บอกโดครับกำลังคุยกับแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับหรือว่า FSG เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นแหละคุยกับทาง FSG อยู่ เกี่ยวกับการเข้ามาซื้อทีมอ่าเกี่ยวกับการเข้ามาซื้อทีมเป็น multi club อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ โดยสื่อดังหลาย ๆ เจ้าก็รายงานตรงกันนะครับ ว่าตอนนี้คนที่เข้าไปคุยคือฝ่ายกฎหมายนะครับ lawyer ของทาง FSG เนี่ยเข้าไปคุยกับเจ้าของสโมสรบอกโดเลยก็คือเคราร์ดโรเปสนะครับ สาเหตุที่ลิเวอร์พูลมองว่าบอกโดเป็นโอกาสอันดีในการที่จะเข้าไป ซื้อมาเป็น multi club เป็นสโมสรลูกในเครือของ FSG ทีมแรกต่อจากลิเวอร์พูล เพราะสบโอกาสครับ บ็อกโดฮะปัจจุบัน คุมทีมโดย ผู้จัดการทีมคืออัลเบิร์ตริเอล่ารู้จักกันเนาะปีกอดีตปีกลิเวอร์พูลเนี่ยแหละคุมทีมอยู่นะครับซึ่งบอกโดครับมีปัญหาการเงิน เงินสดเขาบอกว่าเงินสดในบัญชีเนี่ยไม่มีการันตีครับ เหมือนไม่มีเงินสดบัญชีในการันตีแล้วเหมือนจะมีหนี้สินนิดๆด้วยทำให้โดน ดี เอ็น ซี จี ครับ ดี เอ็น ซี จี คือองค์กรตรวจสอบบัญชีการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศสเนี่ยตรวจสอบแล้วมองว่าเฮ้ยแบบนี้แม่งสถานการณ์เงินแย่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเขาตัดสินไปแล้วด้วยนะก่อนหน้านี้ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วตัดสินไปแล้วว่า ปรับบอร์กโดครับตกชั้นจากลีกสอง ไปสู่ลีกสามอ่าจากลีกเดอร์ลีกเดอร์คือลีกสองจากลีกสองไปลีกสามเลยจะปรับตกชั้น แต่บอร์กโดก็คือยอมให้ทีมตกชั้นไม่ได้ก็คือขออุทธรณ์โดยพร้อม กับการไปคุยกับ FSG ไปแล้วแล้วเหมือนมีร่างข้อเสนอประมาณนึงว่าถ้า FSG ซื้อประมาณนี้ประมาณนี้ล่ะ อ่าคือพอจอยเขียนเลยนะครับว่า FSG มีแผนที่อาจจะซื้อในราคาประมาณแปดสิบห้าล้านปอนด์หรือประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรนะเป็นเงินของ FSG เองนะไม่เขาไม่ได้เอาเงินลิเวอร์พูลไปซื้ออยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นองค์กร FSG ไปซื้อนะครับในเขาบอกว่าอาจจะซื้อในระยะเวลาหกปีอาจจะเป็นผ่อนจ่ายหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะเขาใช้คำว่า in six years นะครับ เอา proposal ตรงเนี้ยไปยื่นให้แก่องค์กรเมื่อสักครู่นี้ที่ตรวจสอบการเงินนะครับยื่นขออุทธรณ์สองสัปดาห์ในการที่เดี๋ยวจะหาเงินมาให้เดี๋ยวการจะขายก็ให้ FSG แล้วเดี๋ยวหาเงินมาวางในไว้ในบัญชี ซึ่งสื่ออย่างพอจอยบอกเชื่อว่าพอจอยเชื่อว่า บอกว่าบล็อกโดเนี่ยต้องการเงินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรที่ไปนอนในบัญชี คือขายราคานี้เท่าจริงแต่ต้องเอาเงินมาเข้าบัญชีด้วยเท่านี้เท่านี้เพื่อให้ผ่านสิทธิ์สามารถเล่นลีกสอง ลีกเดอร์คือมันยังไม่ต่ำกว่าลีกเอิงลีกนึงให้อยู่ลีกสองต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องตกชั้น แต่ถ้าไม่ทันภายในสองสัปดาห์ก็จะตกตกอ่าก็จะตกชั้นตามที่บทลงโทษเดิมเลยตรงเนี้ยก็คือต้องแข่งกับเวลาแล้วครับบล็อกโดกับ FSG นะก็คือ คุยกันอยู่จริงๆล่าสุดก็อย่างที่บอกบล็อกโดออกแถลงการณ์เนาะเนี่ยอันเนี้ยให้ดูนะว่าเป็นคำแถลงการณ์ภาษาฝรั่งเศสว่าคุยกับ FSG อยู่จริงๆแบบนั้นนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะ ประเด็นต่อมาครับ บล็อกโดทำไมถึงน่าสนใจนะบล็อกโดทำไมถึงน่าสนใจนะครับ บล็อกโดผมว่าหลายคนรู้จักแค่พูดคำว่าบล็อกโดรู้เลยว่าเป็นทีมฝรั่งเศสแล้วก็รู้ว่าแบบเฮ้ยเป็นทีมดังเก่านะเนี่ยใช่ฮะเป็นเหมือนยักษ์ ยักษ์หลับ นะเคยได้แชมป์ลีกสูงสุดของฝรั่งเศสหกสมัยเลยนะเป็นทีมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มีนักเตะดังๆผ่านการเล่นกับที่นี่เพียบซีดานนะครับ อ่าชองทีกาน่าผมอ่านถูกปะวะ แล้วก็มีพวกชูสกุนเด้อ่าชูกุนเด้ก็มาจากอะคาเดมี่ที่นี่ ออริลองชูอาเมนี่ก็เคยอยู่อะคาเดมี่ที่นี่มาก่อนอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นทีมที่มันมีประวัติศาสตร์มีอะไรเชื่อมโยงเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่าในช่วง สองสาม ปีหลังครับเป็นยักษ์หลับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยตกชั้นไป ยังเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดไม่ได้นะครับยังคงอยู่ลีกสองมา สองสาม ปีแล้ว และแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากครับจุดเด่นของทีมนี้อย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จุดเด่นก็คือ เขายังคงมีแฟนบอลที่ เหนียวแน่น สนามของพวกเขาเนี่ย ชื่อว่า Nouveau Stade de Bordeaux นะครับ เป็นสนามที่สวยมากแล้วก็จุแฟนบอลได้ถึง สี่หมื่น กว่าคนเลย แต่ขนาดตกชั้นไปแล้วเขาบอกว่าแฟนบอลยังคงเข้ามาดูไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน คือเกินครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งอย่างต่ำของสนามแห่งนี้เห็นไหม สนามของบอร์กโดนะฮะ สนามสวย แต่ก็มีเรื่องทับซ้อนเล็กน้อยอ่ะเราต้องเราก็รู้ไว้นะก็นิดนึงก็ดีนะฮะ สภาเมืองเป็นเจ้าของร่วมกับภาครัฐและเอกชนนะครับ แต่ก็เหมือนมีปัญหาการเงินเหมือนกัน คือสนามเนี้ยก็สามารถขายได้ในราคา ห้าสิบ ล้าน เรื่องนี้ต้องไปคุยกันต่อในเชิงศาลอีกนิดนึงนะครับ อ่า FSG มองบอร์กโดครับเป็นการซื้อแบบแยกเดี่ยวนะ ในในเนื้อหาเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่า FSG มองเป็นการซื้อแบบแยกเดี่ยว คือไม่ได้มองว่าจะเอาอันนี้มาเป็นทีม feeding อ่ะ เป็นทีมแบบ อะไรอะไรก็สรรหาเข้าสู่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมนี้ก็ไม่มีทางลืมตาอ้าปากบอร์กโดไม่มีทางลืมตาอ้าปากเป็นทีมประสบความสำเร็จได้ FSG ไม่ได้มองไปแบบนั้น FSG มองว่าจะแยก จะไม่ได้ให้ความสัมพันธ์มันมันเป็น direct connection ระหว่างกับลิเวอร์พูลคือไม่ได้ให้เป็นโดยตรงขนาดนั้น อ่าแต่เป็นทีมที่แบบเอออาจจะเชื่อมโยงกันได้บางอย่าง แต่คือจะไม่ให้โดยตรงนะฮะแล้วก็ ยืนยันกับเจ้าของสโมสรว่าจะรักษาความเป็นอิสระและความเป็นตัวตนของสโมสรบอร์กโดเอาไว้ โดยคนวางแผนบริหารหลังจากนี้ครับ มันก็จะเป็นแก๊งนี้แหละฮะ คือใครบ้างนะครับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดครับ ซี อี โอ ฟุตบอล หัวเรือใหญ่สุด รองลงมาก็จะเป็นจูเลียนวอร์ดครับ ที่ ก็จะตำแหน่งต่ำกว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดลงมาขั้นหนึ่งก็คือ technical director ก็จะรายงานตรงต่อไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส่วนต่ำลงมากว่าเอ็ดเวิร์ดขั้นหนึ่งก็จะเป็นเปโดมาเกสครับใน F ในรายงานของเจมส์เพียร์เขียนไว้เลยว่า คนนี้เขาเป็น Director of Football Development นะครับ เป็นฝ่ายพัฒนาฟุตบอลเนี่ย คนนี้ก็จะรายงานตรงต่อจูเลียนวอร์ดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นขั้นๆไป แล้วก็อีกคนนึงนะก็จะเป็นนี่ฮะ นี่ฮันไรเตอร์นะครับ เป็น Head of Global Goalkeeping คือจะเป็นแบบดูแลเรื่องแผนก goalkeeper ทั้งโค้ชผู้รักษาประตู ทั้งผู้รักษาประตู คอยช่วยเหลือตรงเนี้ย ทั้งเครือของ FSG นี่คือบุคลากรในเครือของ FSG ที่จะดูแล Multi Club ครับ ตามที่เห็นในภาพนี้เลยเห็นไหมมีจูเลียนวอร์ดไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเปโดมาเกสแล้วก็ฮันไรเตอร์ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับ นี่คือโครงสร้าง นะ อ่ะ FSG มองบอร์กโดเป็นการซื้อแยกเดี่ยวเนาะอย่างที่ผมรายงานพูดไปแล้ว คำถามก็คือแล้วถ้ามันแยกเดี่ยว แต่จริง ๆ มันได้ประโยชน์หรือเปล่า เอาจริงมันเป็นการพูดเชิงทางอ้อมนั่นแหละว่า มันจะต้องมีการตั้งผู้บริหารตั้งคนที่มีหุ้นส่วนอะไรก็ตามเนี่ย มันต้องแยกออกจากลิเวอร์พูลเพราะว่าถ้ามันเป็นหุ้นส่วนเดียวกันแล้วแบบ มันจะติดปัญหาบางอย่างเรื่อง multi club ในอนาคตได้ อย่างที่หลาย ๆ ทีมเป็นว่าเอ้ยเวลาสมมติ สอง ทีมที่เป็นทีมเครือเดียวกันเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน หรือเล่นในศึกยูโรป้าเหมือนกันเป๊ะเนี่ย มันจะต้องมีทีมหนึ่งเสียสิทธิ์อะไรบางอย่างไปเนี่ย ตรงเนี้ย อ่าเป็นเรื่องที่ จะต้องพยายามเคลียร์ตรงนี้ให้ชัดด้วยทีมที่มีเป็น multi-club ต้องพยายามเคลียร์ตรงนี้ให้ชัดนะฮะ เผื่อกรณีที่เกิดไปชนกันในรายการใหญ่มันจะต้องแบบ มีสิ่งที่รับรองชัดเจนว่าบริหารแยกกันได้ มีมีผู้บริหารมีหุ้นส่วนที่แยกกัน อ่ะทีนี้ประโยชน์คำถามคือแล้วลิเวอร์พูลได้ประโยชน์อะไรอ่ะ เมื่อมันแยกเดี่ยวแบบนี้ลิเวอร์พูลได้ประโยชน์อะไร อ่า คำตอบก็คือครับฟังให้ดีนะฮะ นับตั้งแต่มีการ Brexit ออกมานะครับนี่ นับตั้งแต่มีการ Brexit ออกมา Brexit แปลก็คือ สหราชอาณาจักรเนี่ยแยกตัวออกจากสหภาพยุโรป มาเป็นแยกเดี่ยวๆออกจากสหพันธ์ยุโรป อ่า พอออกมาเนี่ยออกจากสหภาพยุโรปมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทำให้นะ อังกฤษก็มีกฎของตัวเองคือห้ามเซ็นนักเตะต่างชาติก่อนอายุ สิบแปด ปี นักเตะที่มาจากต่างแดนต้องอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นถึงจะเซ็นได้ คนสุดท้ายที่เราเซ็นได้ก่อน Brexit คือเซ็นตอน สิบเจ็ด ได้ก่อน Brexit ที่เป็นนักเตะต่างชาติก็คือสเตฟานไบเซติชนั่นเองครับนี่คือแข้งสุดท้ายก่อน Brexit ที่เป็นต่างชาติ ก่อนอายุ สิบแปด ได้อ่ะ แล้วก็ นั่นนั่นคือเหตุผลครับที่ทำให้หลายสโมสรในอังกฤษเริ่มทำ multi-club กันผมบอกเลยทำกันแพร่หลายมากทั้งทีมใหญ่ทีมเล็กเริ่มทำกัน เพราะว่า มันเกิดปัญหาตรงนี้ฮะเซ็นนักเตะต่างชาติไม่ได้ไงก่อนอายุ สิบแปด แต่เราชอบคนนี้จะทำยังไงไม่ให้มันไปอยู่ในเนื้อมือคนอื่นอ่ะ การที่มี multi-club มันช่วยได้เช่น เราก็ให้ทีมลูกอ่ะ สมมุติว่าทีมลูกของเราอะบอร์กโดในอนาคตสมมุติถ้าได้ขึ้นมา ก็ให้บอร์กโดเราไปเซ็นนักเตะสมมุตินะบราซิลอายุ สิบหก สิบเจ็ด คนนี้มันเก่งมากเลย ก็ให้ให้บอร์กโดซื้อมาแล้วก็เอาไปฟาร์มที่บอร์กโดก่อน สิบแปด เมื่อไหร่เราค่อยไปซื้อจากต่อจากบอร์กโดอีกทีนึง แบบนั้นครับ แบบนั้น อ่ะหรือเซ็นนักเตะที่อายุเกิน สิบแปด โอเค สิบแปด คุณสามารถเซ็นโดยตรงมาสู่ลิเวอร์พูลได้แล้วแต่บางคนมันยังไม่ได้ work permit อ้าววิธีแก้คือยังไงพอคุณมีทีมลูกคุณก็ส่งนักเตะเหล่านั้นเนี่ย ไปให้ยืมตัวกับทีมที่เป็นทีมลูกได้ ก็คือสมมุติอ่ะเรามีบอกโดปุ๊บเราไปเซ็นนักเตะ สิบแปด สิบเก้า มาคนนึงแต่มันเก่งนะแต่แบบ คุณสมบัติบางอย่างยังไม่ผ่าน ไม่ผ่าน work permit แต่เราเซ็นมาก่อนเป็นนักเตะเราละอันนี้เราก็ปล่อยให้บอกโดยืมตัวใช้งานสักปีสองปีแล้วก็มันจะผ่านคุณสมบัติบางอย่างแล้วก็มาเล่นให้กับ ลิเวอร์พูลได้ในอนาคตเนี่ย นี่คือสิ่งที่หลายทีมก็ทำกันแบบนี้ทำกันเป็นอาจินครับ อืม นะ ส่วนเรื่องที่จะทับซ้อนกันไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตว่ายูฟ่าเขาบอกว่ายูฟ่าก็ก็กำลังพยายาม relax ผ่อนคลายกฎตรงนี้ลงให้มันเบาบางลงอ่าก็เดี๋ยวรอดูว่ายูฟ่าจะมีการเปลี่ยนกฎยังไงไอ้ที่ว่าสมมติมาชนกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นชนกันใน ยูโรป้าจะมีปัญหาเกิดขึ้นเดี๋ยวตรงนี้ยูฟ่าจะไปผ่อนปลนกฎตรงนี้ในอนาคตอีกทีหนึ่งอันนี้คือที่รายงานจากพวกเจมส์เพียสจากพวกอ่าออนสตีนบอกไว้นะครับ อืม นะแต่จุดที่ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งอ่ะผมลืมพูดจุดที่ได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่มันอยู่ในเครือเดียวกัน แล้วถ้า FSG วางโครงสร้างพวกนี้เอาไว้แล้วนะพวก Children Ward Pedro Marquezฮันไรเต็ด มิอ่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ด สามารถใช้ฐานข้อมูลเดียวกันได้ เช่น มันสามารถใช้ฐานข้อมูลคือ Data หลังบ้านในการซื้อนักเตะได้ ใช้ระบบเดียวกันได้ และเชื่อเลยทั้งสองสโมสรอาจจะมีระบบการเล่นโครงสร้างคล้ายกัน เพราะจะสามารถส่งมายืมตัวไขว้กันได้ สามารถมาช่วยๆกันได้อะลิเวอร์พูลสามารถปล่อยนักเตะไปให้บอร์กโดยืมตัวใช้งานได้ด้วย เพราะมันเป็นโครงสร้างเดียวกันอะไรแบบเนี้ย ระบบโครงสร้างทุกอย่างมันจะวางให้เป็นแนวทางเดียวกัน เพื่อให้มันแบบเชื่อมกันได้ด้วย ให้สามารถแบบเกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันทางอ้อม หรือไม่ก็ทางตรงทางอ้อมได้สักทางหนึ่งได้ด้วยนะฮะ แต่ข้อเสียถามว่ามีไหมข้อเสียคือหนึ่งเลย ตอนนี้ทางฝรั่งเศส แฟนบอลฝรั่งเศสเขาไม่ค่อยชอบ มีการประท้วงพวกคนที่มาหาประโยชน์อ่าซื้อซื้อทีมในฝรั่งเศสเป็นทีมลูกกันเพียบเลยแบบนี้ก็มีการประท้วงกันเยอะเหมือนกัน อืม นะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูแล้วก็ข้อเสียที่บอกอาจจะชนกันในรายการใหญ่ ซึ่งตรงนั้นต้องไปรอแก้ไขในอนาคตนะครับ FSG คำถามอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายคือแล้วจบที่ตรงนี้ไหม FSG จะไปซื้อใครเพิ่มอีกหรือเปล่า เขาบอกว่า FSG ยังไม่ไม่ได้มองอ่าไม่ได้มองแค่ในยุโรปอย่างเดียวนะ แต่มองการลงทุนในอเมริกาใต้ต่อด้วย ซึ่งในบราซิลก็เป็นตลาดที่ FSG มองอยู่เหมือนกัน ทีมอย่างคูเซโร บาตาโฟโกนะแอตเลติโกพานาเรนเซ่ อินเตอร์นาซิอองนาวนะรวมไปถึงวัสโกเดกามาพวกนี้ ก็ตกเป็นเป้าหมายหรือตกเป็นเป้าหมาย หรือว่าตกเป็นข่าวว่าเคยคุยกับ FSG มาทั้งนั้น ก็เป็นคงเป็นอีก step หนึ่ง อย่างแรกก็คงจะปิดดีลกับบอร์กโดให้ได้ก่อน จากนั้นถ้าจะไป มองถึงประโยชน์ในการมีทีมลูกอยู่ในบราซิล อันนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็นสีสันครับ ฟาบิโอ คาร์บโยเนี่ยไปสัมภาษณ์ไว้กับทางพวก สื่อนะฮะ นี่เรดบูลซาบวกนะ มีอยู่ข้อหนึ่งถูกถามว่าเวลาคุณไปกินข้าวกับเพื่อนๆเนี่ย ใครเป็นคนจ่าย อ่า เป็นคำถามที่สีสันดี เขาบอกว่าถ้าไปกินกับคนแบบรุ่นเดียวกันอย่างพวกเอเรียส อย่างเคอร์ติสโจนอย่างเงี้ยนะ เราก็จะ เราก็จะหารกัน split กัน อ่า ก็ตามปกติเนาะ วัยลงวัยรุ่นเราก็ต้องหารกัน เราไปกินกับเพื่อนมหาลัยแล้วก็หารกันใช่ไหม แต่ถ้าไปกินกับเทรนต์นะ เทรนต์มันเหมือนพี่ใหญ่ นะ เทรนต์ได้เงินได้เงินค่าเหนื่อยเยอะกว่าคนอื่นด้วย เทรนต์ก็มักจะเลี้ยงเพื่อนน้องๆทุกคนเสมอ แบบไปกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูจ่ายเองน้อง จ่ายเอง เดี๋ยวพี่จ่ายเองน้อง เดี๋ยวพี่จ่ายเอง เดี๋ยวพี่จ่ายเองแน่ก็สรุปก็คือเทรนต์มันเป็นพี่ใหญ่ของน้องๆนะ เทรนต์เวลาไปกินกับแก๊งเนี่ยก็คือเทรนต์จะเป็นคนจ่ายแทนน้องๆนะค่าเหนื่อยเยอะกว่าเพื่อน นะคอนเนอร์แบดลี่อายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เกิดไปเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ Happy Birthday ย้อนหลังด้วย แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ ตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆ ส่วนใครที่อยากลงสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็ค หรือติดต่อโฆษณาช่องโคตรแอ็คติดต่อมาได้เลยนะครับ ใน inbox โคตรแอ็คนะครับ หรือใครที่สนใจอยากสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คหรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็สามารถทำได้เช่นกันวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ